ดุจดังฤกษ์เบิกฟ้าสุรีศรี พระภูมิมาโปรดเป็นมิ่งขวัญ ผองชาวไทยใต้ร่มองค์ราชัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าน้อมกราบก้มบังคมบาท ภูวนาถเฉลิมพระชนมพรรษา เทพดลพรสวัสดิ์ คุณพระบุญญา ถวายพระพร ทั่วพาลาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระเจ้า นายขจรศรีชวโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่และพสกนิกรชาวจังหวัดสมุทรสงคราม